พาพี่ทัศน์มากินห้องอาหาร Liu โรงแรม conrad วันนี้สั่ง dimsum สองอย่างเพราะว่าเราทานห้องอาหารสองประเภทคือ Liu กับ diplomat อาหารก็เลยเยอะ นี่เราสั่งเผือกทอดข้างในไส้อะไรก็ไม่รู้ไว้เดี๋ยวไปหาดูในเมนูแบบว่าต้องอลังการนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ปกติ และนี่ก็เสิร์ฟพร้อมกับขนมปังของห้องอาหาร diplomat ที่ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าเขาไม่ยอม warm มาค่ะ ดูห้องอาหารกันว่าสวยแค่ไหนพี่ทัศน์ไปถ่ายห้องอาหาร เอเอาชิ้นกลางนะ <laughs> อันนี้ถ่ายไม่แบบไม่ตัดเลยนะคะ นี่เขากำลังใช้ความพยายามโอ้เลิกแล้วค่ะเลิกเลิก
เป็นอุปกรณ์
เดี๋ยวดูว่าจะหล่นกลางทางว่าไม่หล่น